สวัสดีครับ วันนี้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ก็จะพาท่านไปชม น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสอง ซึ่ง เป็นกิ่งพันธุ์ ซึ่งเรา ตัด ลงมาจากสวน สมบูรณ์พร้อมส่งลูกค้าได้เลย สูงประมาณหนึ่งเมตร เดี๋ยวเราพาไปชมพันไม้ต่างๆ นอกจาก น้อยหน่าเกษตร หรือว่าน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสอง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวไปดู ต้นพันธุ์ฝรั่ง ที่เรา ตัดแล้วก็ ลงถุงแล้วพร้อมปลูกนี่ครับ ระหว่าง ที่จะเดินไปถึง น้อยหน่าเกษตร หรือว่าน้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสอง เราก็มาชมกิ่งพันธุ์ ฝรั่งไส้แดง หงเป่าสือนี่ครับ เป็นกิ่งพันธุ์ที่ เราจำหน่ายสี่ต้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ครับผม แล้วก็ มี ส้มโอทับทิมสยาม นี่ครับ เป็นส้มโอที่ เป็นเนื้อสีแดง ความหวานฉ่ำชุ่ม เรียกว่าเป็นส้มโอที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เรามาดู พันไม้ที่เรา นี่ครับต้นนี้เป็นต้นมะไฟหวาน นี่ครับแล้วก็มาถึง น้อยหน่า ฝ้ายเขียวเกษตรสองครับนี่ครับเป็นกิ่งพันธุ์ที่ มีความสูง ประมาณหนึ่งเมตร รุ่นนี้เป็นกิ่งทาบ ซึ่งเราทาบด้วยตอ น้อยหน่า พื้นเมืองครับ นี่ครับเป็นกิ่งพันธุ์นี้เรามาดูกันใกล้ๆนี่ครับ นี่ครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร ใบติดเต็ม เรียกว่าใบใบไม่หลุด ก็ ท่านใดที่สนใจ น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตรสองตอนนี้ กิ่งพันธุ์เราพร้อมจำหน่ายให้ลูกค้า สั่งซื้อได้เลยครับ สวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้เรามารีวิว จำหน่าย น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตร สอง ครับ เราชมพามาชมใกล้ๆว่ามีความสวยงาม นะครับ